มาดูกันครับว่า มะม่วงสุกมะม่วงเน่าที่หล่นเนี่ย เป็นอาหารโปรดของไส้เดือนจริงหรือเปล่า เงี้ยวเงี้ยว ไม่มีไส้เดือน สักตัว
สวัสดีครับ หัตถ์ทำเกษตรนะครับ มาพบกันอีกแล้ว ปีนี้หลายๆท่านที่ปลูกมะม่วงนะครับ ก็คงจะเจอปัญหาเดียวกันก็คือ มะม่วงเน่าคาต้นนะครับ ร่วงหล่นเต็มพื้นเลยนะฮะ ก็ หลักๆก็คงจะมาจากการที่แมลงวันทองระบาดนะครับ แล้วก็ สภาพอากาศที่ เปลี่ยนแปลงครับที่ไม่ปกติ ทำให้หลายๆท่านที่ปลูกมะม่วงเนี่ยไม่ได้ผลผลิตหรือว่าไม่ได้กิน มะม่วงอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ ผม ได้ไปคุยกับพี่เกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ ที่เขาปลูกต้นไม้มานานแล้ว เขาแนะนำให้เปลี่ยนวิกฤตมะม่วงเน่าเนี่ยให้เป็นโอกาสในการขยายพันธุ์มะม่วง โดยการฝังมะม่วงเน่าลงไปทั้งลูกนะครับ การที่เราฝังมะม่วงเน่าลงไปทั้งลูกนะครับ เราจะได้ประโยชน์2อย่างเลยนะฮะ คือ 1 แน่นอนเลยคือเราจะได้พันธุ์ ต้นมะม่วงนะครับ และ 2 เราจะได้เปลี่ยนเนื้อมะม่วงที่มันเน่าที่เรากินไม่ได้เนี่ยฮะให้เป็นอาหารของไส้เดือน เพื่อให้ไส้เดือนได้กินนะครับ แล้วก็ถ่ายออกมาเป็นปุ๋ยให้กับดินของเรา ที่ไหนมีไส้เดือนนะครับ ที่นั่นจะทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ และปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยหลายๆคนคงจะเคยเห็นนะครับ ที่เขาขายกันตามเพจ Facebook หรือใน ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายสีส้มหรือสีน้ำเงิน ขายกันหลายบาทนะครับ อันนี้เราได้มาฟรีๆ ผมจะลองพิสูจน์นะครับ ว่า จะได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ มาลองทำกันดูครับ
และนี่ คือมะม่วง3สายพันธุ์นะครับ ที่ผมจะลองปลูกวันนี้ อันแรกผม ไม่รู้ว่ามันคือพันธุ์อะไรนะครับ กินเป็นอย่างเดียวดูไม่ออกว่ามันคือพันธุ์อะไรรู้แต่ว่า มันมีมานานแล้วนะฮะที่หลังบ้านพันธุ์นี้ต้นนี้เก่าแก่เลยครับ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ อันที่2เป็นมะม่วงแก้วนะครับ ลูกใหญ่มาก ปีนี้แทบไม่ได้กินเลย ทุกปีนี่ได้แจกชาวบ้าน กันแบบเยอะแยะมากนะกินเองไม่ไหว แจกปีหนึ่งอ่ะเป็นหลายสิบกิโลเลยครับ ส่วนอีกอันนึงนี่ เป็น มะม่วงกะล่อนนะครับ
โอ้สภาพนี่ดูไม่ได้เลย เดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์ไว้หน่อย เพื่อใครที่กำลังดูด้วยกินข้าวด้วยนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยว มาขุดหลุมเตรียมฝังกันก่อนครับ เอาละครับ เราก็มาเตรียมพื้นที่ปลูกกันนะฮะผมก็จะแบ่งเป็น3แถวเพื่อจะได้แยกว่าแถวไหนปลูกสายพันธุ์อะไรนะครับ นี่ฮะ เมื่อกี้ระหว่างที่ เอามือเขี่ยๆ กวาดๆดูนะครับ เจอไส้เดือนขึ้นมาครับ มีไส้เดือน แบบนี้แสดงว่าดินแถวนี้ ก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ เอาละ มะม่วงของเราก็จะเป็นอาหารให้กับไส้เดือนที่อยู่แถวนี้นะฮะ เพื่อที่จะช่วยให้ดินของเราดียิ่งขึ้นนะครับ โอเค แล้วเรามาลอง ขุด เพื่อจะฝังมะม่วงกันนะครับ เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทำการฝังนะฮะ เนี่ยมาดู นี่ มีไส้เดือนอยู่ที่พร้อมจะ มากินอาหารจากเราแล้วนะครับ มีเยอะด้วย โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกัน เริ่มจาก ม่วงนี้ก่อน วางลงไปเลยนะครับ เรียบร้อย ฝังห่างๆกันหน่อยแบบนี้นะครับ แล้วก็ถมดินลงไปเลย ไม่ต้องให้ดินแน่นนะครับ กลบลงไปเลย โอ้อันนี้ต้องขอโทษ อันนี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆ ตอนขุดโอ้โหมีเยอะนะครับ อาจจะพลาดโดนไปบ้าง ต้องขออภัย อ่ะจบ ไม่ต้องให้แน่นนะครับ กลบลงไปแบบนี้ โอเคครับ ฝังไปแล้วเรียบร้อย ก็ ผมก็หาไม้หา ท่อนไม้นะฮะมาวางไว้เป็น เขตให้รู้ว่า ตรงนี้มีปลูก มะม่วงไว้อยู่นะครับ อยู่กับหลายคนฮะ เดี๋ยว มีคนไม่รู้เวลามาตัดหญ้าเดี๋ยว หญ้ามันขึ้นตรงนี้เดี๋ยวตัดหญ้าโดนต้นมะม่วงเราไปด้วย ก็เอามากั้นไว้ บอกคนอื่นด้วยนะครับ เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับการพลิกวิกฤต มะม่วงเน่าให้เป็นโอกาสนะครับฝังมะม่วงสุกมะม่วงเน่าลงไปทั้งลูกนะฮะเพื่อให้เนื้อมะม่วงเป็นอาหารของไส้เดือนและให้ไส้เดือน ช่วยพรวนดินและถ่ายออกมาเป็นปุ๋ยให้กับต้นกล้ามะม่วงของเราส่วนจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะครับ ใครที่มีปัญหามะม่วงหล่นมะม่วงเน่าเหมือนกันลองเอาไปทำตามดูได้นะครับ แล้วมาพบกันใหม่นะครับกับหัตถ์ทำเกษตรลองทำเกษตรไปด้วยกันสวัสดีครับ